ก็สวัสดีนะคะ กลับกลับมาพบ กันอีกครั้ง เดี๋ยวคลิปนี้จะมาแบ่งปันวิธีการ ขยายเอวกางเกงก็คือหรือ อีก ภาษาหนึ่งที่เขาชอบพูดกันก็คือระเบิดเอว อันนี้ เป็นการระเบิดเอวกางเกงแบบ แบบที่มีมีเกล็ดมีมีจีบกางเกงที่มีจีบข้างหน้า ส่วนมากกางเกงพวกนี้ก็จะเป็นกางเกงที่เป็น กางเกงเอ่อยูนิฟอร์มโรงงาน กางเกงนักเรียน กางเกงสแล็กผู้ชาย แต่สมัยนี้ก็คือแฟชั่นหนุ่มออฟฟิศหรือคนทำงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะใส่กางเกงแบบไม่มีจีบข้างหน้า แต่อันนี้ก็คือ เราจะมาทำการ ขยาย ขยายเอว แบบกางเกงแบบมีจีบ อันนี้ก็จะเป็น กางเกงนะคะ ไม่รู้มันจะมองเห็นชัดไหม อันนี้เป็น เนี่ยกางเกง กางเกงของเรามันก็จะประกอบด้วยตะเข็บ ทั้งหมดสามตะเข็บหลักๆ การขยาย การขยายเอวกางเกง อันดับแรกเลยสมมติว่าเราซื้อกางเกงมาอย่างเงี้ย ให้เราสังเกต ก่อนว่าตะเข็บทั้งสามตะเข็บเนี่ยมันมีเนื้อที่ผ้าน่ะเผื่อมาให้เรามากน้อยแค่ไหน กับการที่เราจะขยาย อันนี้ก็คือเป็นกางเกงจริงๆอ่ะ ตัวนี้ถูกแก้มาแล้ว แต่พอดีลูกค้าให้มาขยายออก เขาบอกว่ามันพอดีตัวไป แล้วเวลาเขานั่งทำงานก็คือมันอึดอัด ก็คือจะทำยังไง ก็คือในกรณีอย่างเงี้ยของน้องเขาพอดีเราก็เผื่อตะเข็บไว้เยอะเนี่ย ตรงเนี้ยเราเราเผื่อไว้ รวบกันมาก็คือมันเป็นหนึ่งนิ้วละ อันเนี้ยรวบไว้ครึ่งนิ้ว ถ้าคลี่ออกมามันก็จะได้หนึ่งนิ้ว แต่เราต้องการขยายแค่นิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งเราก็จะเย็บขยับออกมาแค่ตรงเนี้ย คือขยายให้มันได้ข้างละเจ็ดแปด เจ็ดแปดนี่คืออะไร การดูสายวัดนะคะ อันนี้สายวัดเรามันจะเป็นหนึ่งนิ้วใช่ไหม เอา เอาตรงนี้ก็ได้ อันนี้มันเป็นกล้องหน้า กล้องหน้ามันก็จะไอ้นี่หน่อยตัวเลข ไอ้ขีดแรกเนี่ย เอ่อ ถ้าเป็นขีดแรกอะของนิ้วนะ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร เรามโนว่าเขาเรียกหนึ่งสอง แต่ถ้าเกิดมา ขีดเนี้ย ของของหลักนิ้วอะ คือนิ้วอะมันจะมีทั้งหมด มันจะมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด คือมัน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 มีเยอะ เส้นมันมีเยอะกว่าหลักเซน เวลาเขาเรียกเขาคือคือจะหนึ่งกระเบียด สามสี่ครึ่งนิ้ว เจ็ดแปด อ่า แล้วก็ นิ้วหนึ่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่หลักเซนอ่ะเขาจะเรียกมิลใช่ไหม อันนี้ก็คือเราจะขยายหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วตรงนี้เราจะเอาออกแค่ข้างละเจ็ดแปด เจ็ดแปดบวกเจ็ดแปดก็คือมันจะได้นิ้วครึ่งพอดี มันมันเป็นกล้องมันเป็นกล้องหน้าน่ะ จริงๆมันต้องถ่ายกล้องหลังเนาะ ตัวเลขมันเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะมาแบ่งแบ่งปันวิธีอ่านสายวัดแล้วกันเนาะ มันบางทีมันก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะ คือเรารู้แต่เรา วันนี้ไม่ได้เตรียมมาเพื่อเพื่อที่จะสอนเรื่องสายวัด แต่ก็คือแบบถ้าถ้าถ้าบอกก็คืออยากบอกให้แบบ เป็นความรู้จริงๆเลย ไม่ใช่แบบมั่วๆ เมื่อกี้พูดไปก็คร่าวๆเฉยๆยังยังไม่ใช่แบบอ้างอิงจริงๆ อ่ะ อันนี้ก็คือด้านข้างเราขยายออกข้างละเจ็ดแปดมันก็จะได้นิ้วครึ่งพอดี ส่วนขอบเอว เวลาเราขยายเอวเท่าไหร่ ตรงขอบก็ต้องขยายเท่านั้น จำเอาไว้เลยหลักการขยายขอบเอว ถามว่า อ่า แล้วกางเกงแบบมีมีเกล็ดอย่างเงี้ย สาสามารถระเบิดเอวได้มากน้อยแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับว่าจริงๆอ่ะ มันคงไม่มีใครแบบกระโดดข้ามไซส์สามไซส์สี่ไซส์อะไรขนาดนี้ส่วนมากอ่ะ เอวมันจะถูกแก้ประมาณสองนิ้วสามนิ้วอะไรประมาณนี้ ถ้าสมมุติในกรณีสามตะเข็บนี้ ตะเข็บเหลือนิดเดียวมากเลย คือไม่มีพื้นที่ผ้าแล้วทำยังไง ทำยังไงเราต้องมานั่งล็อกเกล็ดเนี่ย เกล็ดหน้าสองเกล็ดเนี้ย มันจะถูกล็อกเอาไว้ประมาณประมาณข้างละสองนิ้วโดยอัตโนมัติ เพราะว่าทำไม เพราะว่าแพทเทิร์นกางเกงมาตรฐานส่วนใหญ่เกล็ดหนึ่งเกล็ดจะมีความกว้างอยู่ประมาณหนึ่งนิ้ว หรือสองเซน สองเซนถ้ารวมกันแล้วก็คือ มันก็จะได้แบบซ้ายซ้ายนิ้วกว่าขวานิ้วกว่ารวมกันแล้วมันก็ได้ประมาณสาม แต่ถ้าในกรณีที่แบบได้แค่สามทำยังไงอีก แล้วก็จะมีวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือ แต่วันนี้ยังไม่สาธิตก็คือขยับกระเป๋า กระเป๋ามันถ้าถ้าเป็นในลักษณะกระเป๋าแบบเฉียงอย่างเงี้ย ไม่ได้แนบกับด้านข้างเงี้ย เราสามารถที่จะขยับกระเป๋า เลื่อนมาข้างหน้าได้ แต่กระเป๋าส่วนมากเขาจะล็อกดามตรงนี้เอาไว้ เราก็ต้องเลาะตรงนี้ออกด้วย แล้วก็มันก็จะมีกระเป๋าข้างอีกอย่างหนึ่ง ถ้าสมมุติจนแล้วจนรอด ไม่มีกระเป๋าไม่ได้เฉียงแบบนี้ ล่นกระเป๋าไม่ได้ กระเป๋าด้านข้าง เราจำเป็นจะต้องต่อผ้า เราก็ต้องต่อผ้า ถ้าในกรณีที่ลูกค้าต้องการ แต่แบบการต่อผ้าน่ะ มันก็มีหลายแบบ ก็คือเราสามารถที่จะแบบ ต่อเล่นแบบเป็นดีไซน์ใหม่ๆเกิดขึ้นมาสำหรับของเราเองก็ได้ แล้วดูก่อนว่าลูกค้าน่ะ คือสีสีชุดเนี้ยเขาจะเอาไปใช้ในงานอะไร งานงานแบบงานแบบประมาณว่ามันคือเครื่องแบบอย่างเงี้ย ถ้าในกรณีเราทำอย่างเงี้ย คือลูกค้าเขาโอเคไหม เออ บริษัทเขาโอเคไหม เวลาเขาใส่ชุดแบบเนี้ย แต่งชุดแบบเนี้ยไปทำงานอะไรเงี้ย มันได้ไหมอะไรเงี้ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวมาดูคร่าวๆนะคะว่า อย่างเงี้ย คือเราเลาะเราอันนี้เลาะแล้วเดี๋ยวรอเย็บประกอบ อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการอธิบายนะคะว่าเราทำยังไงอะไรยังไงเริ่มต้นจากอะไรยังไงก็คือเมื่อกี้ที่บอกเริ่มต้นหนึ่งสังเกตกางเกงมีทั้งหมดสามตะเข็บหลักๆเนื้อที่ผ้าของตะเข็บแต่ละตะเข็บอ่ะ มันเหลือมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ขนาดที่เราจะต้องการขยายกับผ้าที่เรามีอยู่มันพอไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้ววิธีการที่แบบจะต่อจะต่อขอบเอวก็คือมันมีจุดสามจุดซึ่งมันมีตะเข็บสามตะเข็บคุณเลือกตะเข็บไหนก็ได้แต่ถ้าเป็นตะเข็บ ส่วนมากคือ การซ่อนตะเข็บก็คือจะเอาไว้ตรงกลางบ้าง ส่วนตัวของเรา อันนี้เป็นยูนิฟอร์มที่เราทำทำมาจนชินอะเราจะเอาไว้ตรงตะเข็บด้านข้างแต่ก็คือให้ตะเข็บมันตรงกันนะ รอยต่อ อืมถ้ามันเป็นถ้ามันไม่ใช่ ชุดที่ซีเรียสมากๆมันจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้ถ้ามันไม่น่าเกลียดซึ่งเหมือนกับแบบเขาใส่ยูนิฟอร์มอะคลุมลงไป แต่ถ้างานอะเราสามารถทำให้เนียนที่สุดเท่าที่เราจะเนียนได้มันก็จะทำให้เรารู้เอ่อทำให้งานของเรามันมันมันแบบ เอ่อมีแบบเพิ่มมูลค่าในตัวของเขาเพราะความเนียนเพราะความอะไรอย่างเงี้ยความใส่ใจของช่างมันก็จะไปเพิ่มมูลค่าตรงนั้นได้อีก เนาะ ก็วันนี้ก็มาแบ่งปันให้ความรู้เกี่ยวกับการระเบิดเอวกางเกงก็คือมันอาจจะไม่มีวิธีการสาธิตลงมือเย็บให้ดูเพราะว่าเนื่องจากว่าขั้นตอนที่บอกไปก็คือ คือน่าน่าจะพอเดาออกอะว่าเออเราเลาะตะเข็บอย่างนี้ออกถามว่าเลาะตะเข็บเราเราเลาะยาวแค่ไหนเลาะยาวจนถึงโคนขาเลยนะเวลาเราไล่อะเราไล่สะโพกอะมันจะได้ slope มันจะได้แบบเป็นเป็นทรงเชื่อมเชื่อมต่อกันคือไม่หักมุมหัก อะไรมากเกินไปอะไรประมาณเนี้ยอืม เนาะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆความรู้ที่นำมาแบ่งปัน อ่าถ้าเพื่อนๆคนไหนหรือว่า คืออยากอยากอยากรู้วิธีแก้หรืออะไรยังไง ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เม้นเข้ามาได้นะคะแล้วก็ถ้ามีโอกาสหรือมีเวลาก็จะพยายาม อัพลงเป็นคลิปอย่างนี้ให้ก็คือถามถามว่าทำไมต้องทำลงใน YouTube เพราะว่าคือ มันจะมีเพจใน Facebook กับ อ่า YouTube อันนี้ไม่ไม่ไม่นี่นะไม่เน้นแบบว่าการแบบอะไรหรอกคือเราคิดว่าเราน่ะเป็นหนึ่งในคนที่หาความรู้ใน YouTube เราได้ความรู้เราได้องค์ความรู้ใน YouTube เยอะมากไม่ว่าจะเป็นในด้านไหนก็ช่างที่เราอยากรู้ เราอยากรู้แล้วเรามั่นใจว่าเราทำเองก็ได้แล้วมันต้องมีคนแบบ เนี่ยมาโยนทิ้งความรู้แบบเนี้ยไว้ให้เราเราก็เลยเอ่อตั้งใจว่า เราอยากทำเหมือนกันในสิ่งที่เรารู้เผื่อจะมีใครสักคนมาเจอเหมือนเราไปเจอของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ฝากไว้ เอ่อ สามารถติดตามได้ทั้งใน อ่า เพจ Facebook ก็คือห้องตัดเย็บชื่อเดียวกันกับ YouTube เลย ก็คือห้องตัดเย็บ Sewing room นะคะ ก็คือถ้าใครจะค้นหาหรือว่าอะไร หรือว่าจะให้คำแนะนำ แต่ แต่มีคำแนะนำบางคำแนะนำนะคะ ก็คือเหมือนแบบอย่างเงี้ย วันเนี้ยคือเหมือนแต่งตัวไม่สุภาพก็ต้องขออภัย ก็คือ คือใช้ชีวิตอยู่ในห้องไม่ได้ ไม่ได้ออกไปข้างนอกหรือว่าอะไรยังไง แล้วไม่ได้เตรียมตัวที่จะแบบแต่งตัวเหมือนเป็นพิธีกรหรือคุณครูมาสอนงานอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเป็นการชิลๆแบ่งปัน อ่า งานที่เรารักเนาะ คืออยากให้โฟกัสใน ในความรู้ตรงนี้อะไรประมาณเนี้ย ก็ขอ เอ่อ ฝากไว้ตรงนี้เพื่อนๆหรือเพื่อนๆร่วมอาชีพหรือว่าใครที่สนใจหรือว่าอยากให้ อยากให้คำแนะนำอะไรก็เม้นได้นะคะ ทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube แล้วก็ใครอยากได้ เอ่อ ไขข้อสงสัย คือเราไม่ใช่เป็นแบบแนวหลักนะ ไม่ใช่แบบ เอ่อ เมกะโปรเจกต์อะไรใดๆทั้งสิ้น แต่เราจะเป็นคนที่แบบคิดว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เกี่ยวกับเรื่องพวกเนี้ย คิดว่าน่าจะมีคนอยากรู้ แต่ไม่ ไม่รู้จะถามใคร เราก็เลยทำเป็นคลิปประมาณว่าเหมือนเราประหนึ่งว่าพูดคุยกัน เห็นหน้ากันอย่างนี้ แต่เรา พูดคุยสื่อสารกันผ่านคลิปอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าใครมี อ่า ข้อสงสัยหรือความคิดเห็นหรือจะเพิ่มเติมอะไรเข้ามาก็สามารถเม้นลงมาได้ใน ในข้างล่างนี้ เอ้ย ในช่องแสดงความคิดเห็นได้นะคะ ก็วันนี้ก็ขอฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปขอติดวิธีอ่านสายวัดแล้วกันสำหรับมือใหม่ทุกคนนะคะ คือสายวัดเนี่ย เราก็จะมา แล้ว แล้วเดี๋ยวจะหาองค์ความรู้เกี่ยวกับสายวัดต่างๆแบบต่างๆมาฝากด้วยว่าเราควรเลือกใช้ยังไงหรือว่า คือไม่ควรฟิกหรอก คือเอาความชอบของเราเป็นหลัก เอาความที่แบบ อย่างแบบบางทีสายวัดตลาดนัดหรือถูกๆเงี้ย เส้นละสิบกว่าบาทเงี้ย คืองานอ่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ไอ้นี่นะ มันขึ้นอยู่กับความใส่ใจของเราและความพยายามของเรามากกว่า ใช้ในสิ่งที่เรามีให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเนี่ย เอ่อ เดินตามรอย เศรษฐกิจพอเพียงของ อ่า ในหลวงรัชกาลที่เก้าดีกว่า คือไม่ว่าจะเป็นจักรกรรไกรสายวัดอุปกรณ์ตัดเย็บอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าสายอาชีพอื่นๆ ไม่ว่าคุณจะมีอุปกรณ์พร้อมหรือไม่พร้อม แต่ถ้าใจคุณพร้อม เราเชื่อว่าคุณจะสามารถสร้างสรรค์งานต่างๆออกมา ออกมาได้ดี เพราะว่าเราทำที่ใจเรามากกว่าเนาะ ค่ะ ก็ขอฝากคลิป นี้เอาไว้ อ่า ตรงนี้แล้วก็ อี พี หน้าคลิปหน้าเราก็มา พบกับวิธีการอ่านสายวัดนะคะ บ๊ายบายวันนี้